เพลง Lalisa ของลิซ่าตอนนี้ติดอันดับ 1 บน iTunes ที่ 102 ประเทศล่าสุดที่ขึ้นได้คือประเทศเบอร์มิวดาแล้วยังเป็นโซโล่ที่ทำสถิติมากที่สุดโดยศิลปินหญิงเคป๊อปและเป็นเพลงของศิลปินหญิงเดี่ยวที่ขึ้นอันดับ 1 มากที่สุดในประวัติศาสตร์ร่วมกับเพลง Hello ของอเดลที่เคยครองสถิตินี้มา 7 ปีก็1 iTunes 102 ประเทศปังๆไปเลยสิคะยินดีกับหนูลิซ่าด้วยนะคะ 20 อันดับ MV K-pop Act ที่มียอดวิวสูงสุดใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา เบื้องหลังมิวสิกวิดีโอจากผมดำเป็นการเจาะปากแนวคิดเฉพาะของลิซ่าพลังที่ย่อยได้ ชื่นชมความงามของจีซูอย่างไม่ใส่ใจ จับตาดูลายจุดหลากสีไม่ได้เลยอายแชโดว์สีฟ้าได้อย่างลงตัวระหว่างแสงสะท้อน bling bling เจนนี่ข้างๆแท้งเป็นประกาย อะไรจะสวยขนาดนี้แชงเป็นนางฟ้าที่ลงมาจากสวรรค์จริงไหมนะ ความงามที่งดงามของจีซูการแสดงท่าทางที่อันตราย แค่เบาๆชุดไหนก็ลงตัวด้วยเสน่ห์มีสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์ของเจน นักร้องนำควีนชางที่อวดเสน่ห์สุดฮิปด้วยแจ็คเก็ตหนังสีดำ และรองเท้าบูทยาวมันสมบูรณ์แบบมากสายตาสีหน้าและท่าทางเหล่านี้ ข่าวดีใกล้คอนเสิร์ตของ Blackpink แล้วคุณพร้อมไหมเริ่มด้วยคอนเสิร์ต โซล 15-16 ตุลาคมนี้ Blackpink จะได้เจอแฟนๆทั่วโลก